สวัสดีครับผม มาแล้วมาพ้อกันอีกแล้วกับช่อง Manow กินจนอืดนะครับวันนี้สิมาขอบคุณพี่น้อง น้องตอนนี้ sub คือคนติดตามอะครับ คนติดตามตอนนี้มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจากประมาณหกสิบกว่าคนเองเดะเมื่อวานเมื่อวานคนติดตามอยู่ประมาณหกสิบกว่าแล้วมื้อนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณร้อย ร้อยสามสิบกว่าแล้วพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามากดติดตามมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับช่องน้องใหม่เนาะนะครับวันนี้พี่น้องสิมาเล่าเรื่องราวชีวิตของผมนี่ล่ะให้ฟัง ผมเป็นคนสิบอกเกริ่นก่อนว่าเจ้าของเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นคนลูกหลาน อั่นชาวร้อยเอ็ดนะครับ เป็นคนอำเภออาจสามารถ อยู่บ้านหนองขามเฮ็ดฮวดนึ่งข้าวพี่น้องบ้านผมเฮ็ดฮวดนึ่งข้าวเฮ็ดฮวดขายนะครับอยู่บ้านแต่ตอนนี้ผมก็มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงหยุดงานเนาะพี่น้องมันก็เอิ้นว่ามันมันเป็นการหยุดงานไปในตัวล่ะเพราะว่ามันมีโรคภัยต่างต่างเข้ามานะครับ แต่ว่าบริษัทผมก็ดีอยู่ครับเพิ่นเพิ่นก็ยังมีงานมาให้เฮ็ดเรื่อยเรื่อยมาให้โทรหาลูกค้า service ลูกค้านั่นนู่นนี่ไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะครับผม ก็ดีครับ แล้วก็มีการเรียนการสอนออนไลน์ให้ก็ดีไปในตัว เราก็สิได้เรียนรู้เนาะ ก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังหลายอยู่ สิบ่ได้อยู่แต่ห้องซื่อซื่อพี่น้องก็มีนั่นมีนี่ให้เฮ็ดก็ยังดีนะครับ มื้อนี้เห็นบักม่วงบ่ <laughs> มีบักม่วงมาสู่พี่น้องกินแต่สามหน่วยบ่รู้ว่ามันสิหวานบ่พี่น้องสามหน่วยนี่ซาวบาท ซื้ออยู่ตลาดหม้องตรงข้ามใกล้ใกล้ห้องพักนี่ล่ะ สามหน่วยซาวบาทถูกถูกบักม่วงน้ำดอกไม้หอมอยู่ครับ แต่อยากกินบักม่วงอั่นเอิกลองมากกว่า หาบ่พ้อบักม่วงเอิกลองสิกินหน่วยน้อยแล้วกัน หน่วยใหญ่ใหญ่ยังบ่กิน เดี๋ยวสิปาดสู่พี่น้องเบิ่งว่ามันสิแซ่บมันสิหวานบ่ เอ้ามีดคือบ่เข้าบัดนี้ ปาดบักทุเรียนพี่น้องมีดหน่วยนี้ล่ะปาดบักทุเรียนมื้อวานเออหอมอยู่ โอ้ย น้ำอยู่ในจาน เช็ดออกก่อนเด้อบัดนี้ โอเค ปอกปอกไป พี่น้องกินข้าวไปเนาะยามบ่ายแล้วตกบ่ายแล้ว ผมบ่ทันกินข้าวอยู่บ่อยากกินข้าวพี่น้อง มันอยากกินข้าว มักกินของเล่นหมู่นี้ล่ะมักกินนมกินหยังไปเรื่อยเรื่อยแต่ก็น้ำหนักเพิ่ม <laughs> น้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยแล้วเราก็ต้องมีออกกำลังกายแหน่เนาะพี่น้อง บริษัทผมดีเดะ มีออกกำลังกายออนไลน์พร้อม Fitness First เข้าไปเบิ่งเด้อ ใน Facebook ก็ได้ พิมพ์คำว่า Fitness First Thailand เข้าไปเบิ่งเลย มีค่าไปกดติดตามเพจให้เพิ่นนำแหน่ มีคลาสมีนู่นนี่นั่น แบบคลาสตอนนี้ก็สิช่วงมื้อนี้ก็สิมีคลาส คลาสแต่เช้าล่ะพี่น้อง มีคลาสตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมง สิบโมง ล่าสุดมีบ่ายสอง แล้วก็สิไปอีกเที่ยก็ประมาณห้าโมงแลง ห้าโมงแลงเป็นครูฝึกแนะนำการออกกำลังกายให้เนาะ ก็ดีเดะ พี่น้อง เผื่อพี่น้องอยากออกกำลังกายพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งได้ โอ้ ผักหอมกินครึ่งหนึ่งก็พอ อืม บ่ได้เอาช้อนมาบัดนี้ บ่เป็นหยังดอกเนาะ กินแบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะ ใช้มือ อยู่ผู้เดียว หือ หวานหวานหวาน อืม หวานแรงพี่น้อง ซาวบาทคุ้มเงิน คุ้มเงินแรง เศรษฐกิจแบบนี้กินแบบนี้ล่ะพี่น้อง ซาวบาท อย่ากินแพงหลาย เงินก็หาบ่ได้ <laughs> แต่นี่เสียดายเนี่ย บ่สุกเป็น <laughs> เสียดายเงินเนี่ย ทุเรียนเนี่ย ช่องใหม่เนาะพี่น้อง คนติดตามก็บ่ทันหลาย เราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยให้คนมาติดตามเราก็ยังดี ได้พูดคุยทักทายกับผู้นั้นผู้นี้มาให้กำลังใจกันนู่นนี่นั่นก็ เออ ดี ดีไปอีกแบบ จากที่ผมปบ พบ ปกติสิพบปะกับลูกค้านี่เห็นหน้าพูดคุยกันก็อันนั้นก็ดี แต่อันนี้เราก็สื่อสารกันผ่านการโลกโซเชียลออนไลน์ไปจั่งซี้แหมครับ คนหนึ่งอยู่ต่างประเทศ คนหนึ่งอยู่ในประเทศจั่งซี้ ยังดีได้พูดคุยกันเนาะพี่น้อง จั่งใดอยากให้พี่น้องกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ กดติดตามเพจ เพจก็มีเดะพี่น้อง ผมเฮ็ดเพจคือกัน เฮ็ดเพจชื่อว่าช่อง ช่องก็เพจก็คือ Manow กินจนอืดนี่ล่ะ พิมพ์คือกันภาษาอังกฤษ มะนาวภาษาอังกฤษกินจนอืดเนี่ยภาษาไทย ส่วน Facebook ผมก็ เอ่อ เลมอน ภาษาอังกฤษอะ เลมอน Manow R E I R R E I U แม่น นี่ล่ะ จั่งใดพี่น้องสามารถเข้าไปกดติดตามหรือเข้าไปเบิ่งชีวิตประจำวัน ผมสิมักแชร์ไอ้กิจกรรมการออกกำลังกายมาให้ลูกค้าเบิ่งผ่านใน Facebook ลูกค้าสามารถเข้าไปเบิ่งได้คือกัน จั่งซี้แหมครับ อืม ก็ดีเนาะพี่น้อง เอ้า หกนาทีแล้ว ส่ำนี้แหละซั้น จั่งใดฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ลูกหลานชาวร้อยเอ็ด ลูกหลานคนอำเภออาจสามารถ ลูกหลานหลวงพ่อมเหสักหลักเมือง ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม